เมื่อคืนเด็กๆฟังเรื่องผีมาน่ากลัวมากเลยอยากจะเล่าให้ฟังฟังเปล่าไม่ฟังฟังหน่อยกูขี้เกียจฟังนิดนึงอ่าไหนมึงเล่ามาดิเอองั้นผมไปก่อนนะครับเอยจะไปไหนเล่าอยู่ฟังด้วยกันก่อนเด้เฮ้ยไม่เอาครับผมผมกลัวพี่จอยกลัวผีเหรอ,เออแม่กลัวผีเล่าเลยให้แม่งอยู่ด้วยมึงนั่งไนนั่จอยเดี๋ยวถ้าลุกกูต่อยเลยนะอมีชายคนหนึ่งเขาขับรถไปต่างจังหวัดคนเยอะตอนดึกๆ บึนบึนบึนระหว่างขับรถมีเงาตะคุ่มตะคุ่มที่กระจกข้างรถแต่ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรไปนไปว๊ะ จะกระทกแตงทําทเฮียอะไรเนี่ยโว้ายเฮียนี่กระตกใจดีเลยละเกินด้วยความกลัวเขากเกลืยเหยียบคขร่งมิดหวังจะไปจากตรงนี้ให้ไวที่สุดจากนั้นพักหนึ่งเขาก็ยังรู้สึกว่ามีเงาตะคุ่มตะคุ่มตามมาอีกแล้วเมื่อหันไปมองกระจกข้าง เขาก็ไม่เห็นอะไรอะไรเหรอครับอะไรทำไมเขาไม่เห็นอะไรเลยนะครับมึงจะกลัวเฮียอะไรนักหนาเนี่ยไม่เห็นก็คือไม่มีอะไรไงเขาจึงขับรถต่อไปเรื่อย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 ามเไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วมึงนั่งเลยจ่อยเดี๋ยวกูต่อยล่วงเลยกลัวเฮียอะไรแค่เด็กกระแทกเสียงเขาได้ยินเสียงกอลฟกบกอลฟกบ กออแกเขาจึงหันไปมองกระจกข้างแล้วเขากูพบว่าอะไรครับลุงเด็กเขาพบอะไรครับเขาก็พบว่ามีคุณยายคานตามรถมาไล่กัดยางล้อรถอย่างไม่ลดละเขาจึงเหยียบไปเกือบสองร้อยเพื่อหนีคุณยายสักพักหนึ่งคุณยายก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและเขาเองก็ไม่พบคุณยายอีกเลยเป็นอันจบเรื่องนี้บรือบร้อ